เมื่อไหร่จะรักตอนที่ 49 ตอนนี้รอนก็เข้าไปนั่งทำงานอยู่ในห้องทำงานของอีธานเหมือนกับเมื่อวันวาน มันทำให้รอนเริ่มมั่นใจว่าอีธานคงเลิกกับนับหนึ่งแล้ว แล้วหนำซ้ำ อีธาน ยังดูแลเขาดีผิดปกติด้วย ทั้งๆที่เมื่อก่อนนี้อีธานแทบไม่แลมองเขาเลยสักนิด ในขณะที่อีธานกำลังทำงานไป และจ้องมองรอนไปด้วย รวมถึงอินซี เขาหันมาสบตากันเหมือนกับกำลังสื่ออะไรบางอย่าง จากนั้น อินซีก็เดินออกไปจากห้อง รอนที่นั่งทำงานอยู่ ตอนนี้เขารู้สึกง่วง ง่วงมาก ตาปือแทบจะลืมไม่ขึ้น เป็นอะไรหรือเปล่ารอน อีธานถามขึ้นทำให้รอน หันมามองทางอีธาน ไม่มีอะไรครับ ดูนายแย่ๆนะ กลับไปพักผ่อนที่บ้านก็ได้นะ ไม่เป็นไรครับ ผมไหว งั้นก็ตามใจ ถ้าไม่ไหวก็บอก กลับไปพักบ้างก็ดี งานทางนี้ก็ไม่ได้รีบเร่งอะไร อินซีก็ช่วยอยู่แล้ว ขอบคุณครับ รอนก็ยัง นั่งทำงานต่อไปเรื่อยๆ เพราะเขาอยากอยู่กับอีธาน จนกระทั่งเขารู้สึกเวียนหัวเอามากๆ ไม่รู้ว่าตัวเองเป็นอะไรเหมือนกัน คุณอีธานครับ มีอะไร รอนพยายามจะลุกขึ้นเดินเข้าไปหาอีธาน เพราะตอนนี้เขารู้สึกไร้เรี่ยวแรง และเปล่งเสียงออกมาแทบไม่ได้ แต่ร่างของเขาก็เซทำให้อีธานต้องลุกออกมาจากโต๊ะทำงานของตัวเองคว้าร่างของรอนเอาไว้ เป็นอะไร ทำไมถึงเป็นแบบนี้ล่ะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับ รอนรู้สึก ร่างกายไม่มีแรงและง่วงมากจริงๆ ถ้างั้น ฉันใช้คนพานายไปส่งที่บ้านนะ ขอบคุณครับ รอนพูดพร้อมกับ ซาบซึ้งในน้ำใจของอีธานมาก ตอนนี้เขารู้สึกดีกับอีธาน แถมอีธานยังกอดเขาไว้ในอ้อมแขนอีก เขาเลยตีเนียนซบไหล่ของอีธาน อีธานประคองร่างของรอนมานั่งที่โซฟาดังเดิม พร้อมกับเดินไปที่ประตู เรียกอินซีและหานเข้ามาพารอนไปส่งที่บ้าน เมื่อรอนและหาน เข้ามาประคองร่างของรอนไปที่รถ ผมกลับเองก็ได้ครับ นั่งแท็กซี่ รอนเอ่ยขึ้นด้วยความเกรงใจ แต่จริงๆแล้วเขากลับขยิบยิ้มย่องภายในใจ รู้สึกว่าตอนนี้อีธานเริ่มจะสนใจเขามั่งแล้วล่ะสิ ไม่เป็นไรหรอก คุณอีธานสั่งไว้ว่าให้ไปส่งนายถึงบ้าน ก็ได้ครับ รอนนั่งรถมากับหานในขณะที่หานมองหน้ารอนไปพักๆรอนไม่รู้ตัวเลยว่าตัวเองกำลัง เป็นอะไรและทำอะไรลงไปอาการของเขาเหมือนอาการที่นับหนึ่งเคยเป็นตอนที่ ถูกอุเทนจับตัวไปก็คืออ่อนแรงแต่รู้สึกตัวทุกอย่างแต่ไม่มีแรงก็เท่านั้นบางครั้งก็อยากจะหลับ แต่มันก็ไม่หลับ มันทำให้รอนรู้สึกว่าเหมือนเขากำลังโดนวางยาแต่เขาก็พูดอะไรไม่ได้ นอกจาก ให้รอนพามาส่งที่บ้าน พอมาถึงรอนก็ประคองเขาเข้ามาในบ้านซึ่งบ้านของเขามันเป็นบ้านเช่าหลังเล็กๆที่เขาเช่าอยู่เพียงคนเดียวเท่านั้น พอเข้ามาในบ้าน หานก็ยืนมองเขาในขณะที่เขานอนอยู่บนเตียง ทำไมนายยังไม่กลับไปอีก อ้าวแล้วจะอยู่ได้ยังไงคนเดียวดูสภาพสิ ไปดื่มอะไรมาทำไมถึงเป็นอย่างนี้ ไม่ได้ดื่มอะไร ฉันอาจจะโดนวางยาก็ได้ รอนพูดด้วยน้ำเสียงที่อ่อนแรง เฮ้ใครจะมาวางยานาย มีแต่นายซะมากกว่าที่ไปวางยาคนอื่นเขา นายพูดแบบนี้หมายความว่าไง ก็ไม่มีความหมายอะไรหรอกแค่พูดให้ฟังเฉยๆ นอนไปเถอะเดี๋ยวฉันจะอยู่เป็นเพื่อน ไม่นายออกไปเถอะ รอนไม่อยากให้หานอยู่ด้วยเพราะถ้าหานเกิด รื้อข้าวของภายในห้องของเขาบางทีหานอาจจะรู้ความจริงเรื่องที่เขามีส่วนร่วมมือกับอุเทนเรื่องจับนับหนึ่งไป ซึ่งเขาก็ไม่อยากให้หานรู้เรื่องนี้ถ้าหานรู้อีธานก็ต้องรู้เช่นกัน ทำไมนายปิดบังอะไรถึงไม่อยากให้ฉันอยู่ที่นี่ ก็ไม่ได้ปิดบังอะไรเพียงแต่ว่า นายคงกลับไปช่วยคุณอีธานทำงานดีกว่า เฮ้อนี่ฉันหูฝาดไปหรือเปล่า ที่นายพูดแบบนี้ หานนี่นายหมายความว่ายังไง ก็ไม่มีความหมายอะไรหรอก ถ้านายคิดดีกับคุณอีธานตั้งแต่แรก นายจะทิ้งคุณอีธานไปทำไม นี่นาย คงจะโมโหฉันเรื่องนั้นสินะ เรื่องนั้นนายก็รู้ว่ามันห้ามกันไม่ได้มันเป็นเรื่องของจิตใจ แล้วเป็นไงล่ะตอนนี้เป็นไง นี่นายหานนายจะมาซ้ำเติมฉันทำไมเนี่ย ตอนนี้ฉันก็รู้แล้วว่าฉันผิดฉันกำลังกลับตัวอยู่ เออให้มันจริงเถอะ นอนไม่ได้แล้วเดี๋ยวฉันจะอยู่เป็นเพื่อน หานพูดพร้อมกับนั่งลงบนเตียง ทำให้รอนเหลือบตามองหาน เพราะภายนอกของหานเป็นคนขี้เล่น เหมือนจะเล่นๆแต่จริงๆแล้วหานเป็นคนจริงจังมาก และเขากลัว ว่าหานจะทำอะไรตอนที่เขาหลับ กลัวหรือไงทำไมไม่ยอมนอน กลัวฉันทำอะไรนายหรือไง ใครว่าฉันกลัว นายไม่มีทางทำอะไรฉันได้หรอก หานมองดูรอนที่นอนหมดเรี่ยวหมดแรงและยังจะทำปากดีตอนอยู่ที่ร้านรอนทำตัวน่ารักมาก มักจะมีรอยยิ้มให้ผู้คนเสมอ แม้แต่ จะเป็นคนที่ไม่รอบคอบก็ตาม เฮ้ย นายนี่มันคนสองบุคลิกจริงๆอยู่นู่นอย่าง อยู่นี่อย่าง แล้วจะทำไม คนอย่างฉันก็มีคนรักกันละกัน ไม่เหมือนคนอย่างนายหรอก อยู่จนป่านนี้ก็ไม่เห็นมีใครมารักนายสักคน หยุดพูดเดี๋ยวนี้นะ ฮานถึงกับจี๊ด เพราะมันตี้ต้องจุดใจดำเขาพอดี เพราะเขาเป็นคนหยิกแกมหยอกไม่เคยจริงจังกับชีวิตหรือใครๆทั้งนั้นมันทำให้เขาอยู่เป็นโสดถึงทุกวันนี้ แล้วนายอยากลองไหมล่ะ มาลองกันสักตั้งดูสิคนที่ไม่มีใครรักอย่างฉันรสชาติมันจะเป็นยังไง อย่านะ รอนพยายามพูดเพื่อห้ามหานแต่หานก็ไม่ฟังแล้วตอนนี้โมโหจัด และขยับตัวเข้ามาใกล้สัมผัส ทุกส่วนในร่างกายของรอนมันทำให้รอนที่ดิ้นขัดขืนอยู่เกิดมีอารมณ์ร่วมขึ้นมาในขณะที่ทั้งสองกำลังเพลิดเพลิน และกำลังถึงจุดไคลแม็กซ์หานก็หยุดการกระทำทั้งหมด สวมใส่เสื้อผ้าให้เรียบร้อยก่อนจะเดินออกไปจากห้องมันทำให้รอนถึงกับค้าง ชี้มือตามหลังรอนไปพร้อมกับเสียงที่ออกมาแวดแวดแวดเพราะตอนนี้รอนเริ่มที่จะมีกำลังวังชาคืนกลับมาแล้ว หานเองที่เดินออกมาจากห้องมุ่งตรงมาที่รถของตัวเองได้แต่หัวเราะหึ่ๆภายในคอที่กลั่นแกล้งรอนได้สำเร็จ แต่รอนคงจะค้างไปทั้งคืนแน่ส่วนเขาก็ต้องไปหาที่ระบายซะแล้ว รอนที่นอนอยู่บนเตียงตอนนี้เขาเริ่มขยับตัวได้บ้างแล้วเขาโมโหมากๆกับการกระทำของหานซึ่งเขาไม่เคยเป็นแบบนี้มาก่อนไม่เคยมีใครทำกับเขาแบบนี้มาก่อนถ้าใครสัมผัสร่างกายของเขา จะไม่มีใครหยุดตัวเองได้เลยแต่หานทำได้ยังไงกัน ไหนนี่มันใจแข็งชะมัด ส่วนทางหน้าน้ำก็มาซ้อมเดินที่บริษัทในขณะที่ตัวเองกำลัง เข้าห้องน้ำอยู่ก็ได้ยินเสียงคนสองคนกำลังคุยกันอยู่ด้านนอก นี่น้องแกจะทำแบบนี้จริงๆหรอ ถ้าพี่มาร์ครู้เรื่องจะทำยังไงที่เด็กในท้องนี้ไม่ใช่ลูกของเขา ใครมันจะไปรู้ ถ้าเราไม่บอก และแกคิดว่าพี่มาร์คจะไม่รู้หรือไงถ้าเกิดตรวจ DNA ขึ้นมา รู้แล้วไงเมื่อถึงตอนนั้นคนอื่นเขาก็รู้หมดแล้วว่าพี่มาร์คเป็นอะไรกับฉันถึงยังไงพี่มาร์คก็ต้องรับเด็กคนนี้เป็นลูกอยู่แล้วถึงเวลานั้นฉันจะแก้ปัญหาของฉันเองได้นะ เฮ้อฉันเตือนแกแล้วนะยายน้อง แล้วแกก็หุบปากเอาไว้เรื่องนี้อย่าให้ใครรู้ พูดจบสองสาวก็เดินออกไปจากห้อง น้ำนี้บังเอิญมาก คือหน้าน้ำเข้าห้องน้ำผิดนั่นเองมันทำให้เขาได้ยินเรื่องที่ทั้งสองสาวคุยกัน ทั้งหมด และในขณะที่เขาเดินออกมาจากห้องน้ำนั้นเขาพยายามฟังเสียงว่าคนข้างนอกออกไปหมดหรือยังจนกระทั่งค่อยๆย่องออกมาจากห้อง ในขณะที่เขามานั่งอยู่ข้างๆครูเจมส์ก็มานั่งด้วย เป็นอะไรหรือเปล่าน่านน้ำทำไมดูเหม่อ ไม่เป็นไรครับ ซึ่งน่านน้ำกำลังคิดเรื่องของมาร์คเขาควรบอกมาร์คดีไหมว่าน้องกำลัง ให้เขารับผิดชอบเด็กในท้องที่ไม่ใช่ลูกของเขา เขารู้สึกอยากจะทำอะไรให้มาร์คบ้างเพราะมาร์คก็เคยช่วยพี่ชายของเขาเอาไว้ ใช่ เราต้องบอกมาร์ค น่านน้ำ คิดเองเออเองพร้อมกับลุกขึ้นพรวดพราดทำให้ครูเจมส์ที่นั่งอยู่ข้างๆถึงกับตกใจ อะไรน่านน้ำครูตกใจหมด คือผมมีเรื่องจะบอกครูเจมส์นะครับ ว่า ผมอยากเข้าไปหาคุณมาร์ค พี่มาร์คนะครับผมจะไปที่ห้องไหนดีครับ แล้วเราจะไปหาในมาร์คทำไมล่ะ ผมมีเรื่องสำคัญจะคุยกับเขานะครับ มาเดี๋ยวครูจะพาไป เจมส์พูดพร้อมกับเดินนำหน้าน่านน้ำไปที่ห้องทำงานของมาร์คเคาะประตู 2-3 ครั้งก่อนที่คนทั้งสองจะเข้าไปมาร์คแปลกใจมากที่น่านน้ำมาหาเขาถึงในห้องทำงานแต่อีกใจหนึ่งมันก็แอบดีใจอยู่ ลึกๆมาทำไมเหรอ คือผมมีเรื่องสำคัญจะคุย กับพี่มาร์คนะครับ ผมขอคุยตามลำพังได้ไหมครับ นี่พี่หมดประโยชน์แล้วใช่ไหมไปก็ได้อย่า ครูเจมส์ทำท่าสะบัดเดินออกไปแต่เขาก็ทำเพียงขำๆเท่านั้นตอนนี้ก็เหลือ น่านน้ำและมาร์คอยู่ภายในห้องกันสองคน มีอะไรว่ามา คือผมจะบอกว่า คนที่ท้องกับคุณเขาไม่รู้เรื่องนี้ได้ยังไง มาร์คตกใจมากที่น่านน้ำรู้เรื่องนี้เขาลุกจากโต๊ะทำงานของตัวเองมาจับแขนทั้งสองข้างของน่านน้ำพร้อมกับเขย่าจนลืมไปว่าเขากำมันแน่นเกินไปน่านน้ำถึงกับนิ้วหน้าด้วยความเจ็บ โอ๊ยผมเจ็บนะครับ ฉันขอโทษ ฉันถามว่ารู้เรื่องนี้ได้ยังไงคือผมได้ยิน ผู้หญิงคนนั้นกับเพื่อนคุยกันนะครับในห้องน้ำ แล้วได้ยินอะไรอีก เขาบอกว่าเด็กในท้องไม่ใช่ลูกของพี่มาร์คนะครับพี่มาร์คเชื่อผมไหมครับผมไม่ได้หลอกพี่นะครับ มาร์คถึงกับถอนหายใจออกมาอย่างโล่งอก เฮ้อ แล้วไปนึกว่ายายน้องบอก เรื่องนั้นไม่ต้องห่วงหรอกฉันพอรู้เรื่องมาแล้วแหละแต่ตอนนี้ ฉันยังอยากพิสูจน์อะไรให้แน่ใจก่อนว่าเด็กคนนั้นไม่ใช่ลูกของฉันจริงๆเรื่องนี้นายไม่ต้องเป็นห่วง ขอบใจนะที่ยังนึกเป็นห่วงฉัน คือผมอยากจะทำอะไรตอบแทนคุณบ้างก็เท่านั้นที่คุณช่วยพี่ชายผม อ๋อแค่นี้เองเหรอ อย่างนั้นก็ถือว่าเราหายกันอย่างนั้นนายก็ออกไปได้ มาร์คพูดพร้อมกับหมุนตัวกลับไปนั่งที่โต๊ะทำงานของตัวเองโดยทิ้งน่านน้ำให้ยืนงงอยู่ตรงนั้น เชอะเราอุตส่าห์ มาบอกด้วยความหวังดีหนูดิพูดซะ ไล่กันทางอ้อมชัดๆน่านน้ำยู่ปากพร้อมกับหมุนตัวและเดินออกไปจากห้อง โดยมีมาร์ค ที่เหลือบตามองและแอบขำเบาๆในท่าทีของน่านน้ำงอนละสิ แบบนี้ก็น่ารักดีเหมือนกัน มาร์คอมยิ้มและคิดในใจแต่ตอนนี้เขาทำงานไปด้วยอารมณ์ที่ดีๆของตัวเอง และรู้สึกสบายใจเรื่องน้องขึ้นมาบ้างว่าตอนนี้เขาเริ่มมั่นใจถึง 70% แล้วว่าน้องอาจจะไม่ได้ท้องกับเขาจริงๆ